สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้นะครับจะมา รีวิวร้าน ต้มเลือดหมูสหรสอันโด่งดังนะครับในเชียงรายนะครับ สำหรับร้านนี้ก็เป็นสาขาแรกนะครับ สาขาแรกเลยเจ้าแรกเลยใน สหรสเชียงรายที่มีอยู่ สี่ห้า สาขาเนี่ยแหละครับในเชียงรายนะครับ ที่นี่ก็เป็นสาขาแรกครับสาขาแรกจะแตกต่างจาก ที่อื่นนะครับ อ่าหนึ่งราคาแพง กว่านะครับ แต่ก็วัตถุดิบนี่เยอะกว่านะครับ แล้วก็ มีเครื่องดื่มมี เครื่องในอะไรทุกอย่างก็เหมือนกันครับเหมือนสหรส ทุกสาขานะครับ ก็ถ้าเป็นสาขาอื่นก็ ชามละหกสิบก็มีนะครับธรรมดาหกสิบ จนถึงพิเศษแปดสิบ หนึ่งร้อยนะครับ แต่ที่นี่ ผมเห็นป้ายหนึ่งร้อยนะครับ สตาร์ทหนึ่งร้อยเลยนะครับ วันนี้ผมก็สั่งเป็น ที่ผมชอบก็หมูสับ กระเพาะแล้วก็ไส้นะครับสามอย่างแล้วใส่เลือดด้วยนะครับ ก็ชามละหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับเขาก็จะทำอยู่ตรงหน้าร้าน หน้าร้านตรงถนนใหญ่พหลโยธินนะครับทางไปทางเข้าเมืองนะฮะ นี่อันนี้ก็คือทีเด็ดของเขานะครับหมูสับเป็นก้อนชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครได้มาแวะที่ร้านสหรสในเชียงรายเนี่ย ต้องลองชิมดูนะครับหมูสับที่นี่อร่อยมากนะครับ แล้วก็น้ำซุปก็อร่อยนะครับ แล้วก็ จุดเด่นที่สาขานี้นะครับที่ผมเห็นก็คือมันหมูสับเนี่ยจะชิ้นโตกว่าที่อื่นนะครับ ชิ้นลูกกลมใหญ่กว่าที่อื่นนะครับแล้วก็ พวกเครื่องใน ไส้แล้วก็ตับ แล้วก็ กระเพาะอะไรพวกนี้จะชิ้นใหญ่มากเลยนะครับชิ้นใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยครับบางทีสั่งหนึ่งชามนี่กินไม่หมดนะครับ ชิ้นใหญ่มาก กระเพาะเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเนี่ย ร้านอื่นนี่เขาตัดแบ่งกันเป็น สามสี่ ชิ้นได้เลยนะครับขายต้มเลือดหมูที่อื่นเนี่ยฮะแต่ที่นี่แบบชิ้นใหญ่ๆมากเลยต้องลองนะครับ เหมือนกับเหมือนกับถ้าใครเคยไป ที่ต่างประเทศนะครับเขาจะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะครับแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ ก็ต้องปรุงนะครับเขาก็จะมีถ้วยปรุงให้หนึ่งถ้วยนะครับปรุงของผมจะ ปรุงในถ้วยนี้เลยนะครับแล้วก็ แล้วก็คนๆแล้วก็ตักใส่ ในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเอานะครับในชามก๋วยเตี๋ยวของเรานะฮะ แล้วก็จิ้มไปด้วยนะครับใช้จิ้มด้วยใช้ เป็นเครื่องปรุงด้วยได้เลยนะฮะ ใส่พริกไทยด้วยนะพริกไทยแล้วก็ใส่ตรง น้ำซุปนะครับ นี่นะครับของผมมาแล้วนะครับแล้วก็ข้าวหนึ่งถ้วยสิบบาทนะครับพูนๆมื้อนี้ก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำปลาเหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ ขาดอย่างเดียวคือมะนาวแล้วก็ ข้าว ข้าวข้าว ผงข้าวนะครับผงข้าว ข้าวแห้ง <coughs> นี่ครับแล้วก็ใส่ซอยซอสบน ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ร้านนี้แบบทุกอย่างร้อนหมดเลยนะครับข้าวก็ร้อนนะครับ ต้มเลือดหมูก็ร้อนนะครับผมชอบนะครับข้าวร้อนๆแบบนี้ต้มเลือดหมูร้อนอร่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตักน้ำซุปใส่ในเครื่องปรุงนะครับ ทำให้มันผสมคลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วก็ นำมานะครับนำมา นำมาราดนะครับในชามก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เลยครับนะเราก็ไม่ต้องไปปรุง เยอะนะครับก็ก็ปรุงอยู่แล้วนะครับปรุงมาแล้วเนี่ยเนี่ยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับตักให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ <coughs> นี่อันนี้กระเพาะนะครับ ถ้าเป็นร้านอื่นนี่ตัดได้สามชิ้นนะครับ แบบร้าน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรพวกนี้นะ เนี่ยหมูสับแบบชิ้นโตๆแบบนี้นะฮะ จุกๆแบบนี้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ผักผักที่ขึ้นชื่ออีกอย่างก็ ผักจิงจูฉ่ายนะครับ ผักจิงจูฉ่ายนี่เป็นสมุนไพรนะครับ ทานกับ ต้มเลือดหมูแบบนี้ครับร้อนๆนะครับสำหรับสาขานี้นะครับจะเป็น ให้เยอะๆแบบนี้นะครับ สตาร์ทที่หนึ่งร้อยนะครับแต่สาขาหอนาฬิกาแล้วก็ ทางห้าแยกพ่อขุนก็มีนะครับก็ สตาร์ทที่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ว่ากันไปนะครับอ่าก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าได้มาลองสาขานี้ก็ลองลองมาดูนะครับเนี่ยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เอาละครับเติมขางคำใหญ่ๆแบบนี้นะครับ หม่ำเข้าไปเลยนะครับ เต็มคำนะใช้เวลาเคี้ยวประมาณ ห้านาทีได้นะครับเพราะชิ้นใหญ่มากนะครับตามด้วยน้ำซุปร้อนๆเข้าไปนะครับโอ้โหคล่องคอ แบบนี้นะครับสุดยอดเลยนะฮะ ฟินนะครับแบบนี้ ตามด้วยเลือดหมูนะครับร้อนๆเข้าไปนะครับ อืม แซ่บครับ นี่ฮะ มันชิ้นใหญ่จริงๆนะครับหมูสับนี่ต้องแบ่งครึ่งนะหมู ชิ้นใหญ่มากนะครับ คุ้มถือก็คุ้มก็ถือว่าคุ้มนะครับเขามา ทำให้เราแบบสะอาดสะอาดต้มให้เราแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยได้หนึ่งชามหนึ่งร้อยบาทถือว่าคุ้มนะครับ ได้เครื่องในด้วยได้อะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ก็เปิดหกโมงครึ่งนะครับจนไปจนถึงนู่นนะฮะประมาณบ่ายสองนะฮะก็จะ จบบริบูรณ์นะครับทุกสาขาก็เป็นอย่างนี้นะ